เอาละครับก็กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Timer XD คนเดิมนะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Hotel hideaway กันนะครับผมนะ แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมนะอยู่ในห้องด้วยนะคนนี้เลยอนิเมะผู้น่ารักนะ วันนี้เราจะมาสอนเต้นกันนะครับผมสอนเต้นใน part ที่2นะครับผมนะ ใน part ที่แล้วที่ผมไม่ได้ลงหมดเพราะว่า แอปตัดไม่อำนวยครับแล้วก็พื้นที่ในโทรศัพท์ก็ไม่อำนวยด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาต่อกัน ที่ท่าแรกใน part ที่2กันเลยไป สำหรับท่าแรกนะครับผมนะจะเป็นท่าตะเบะนะครับผมนะ กดมาที่ ตัวครับผมแล้วก็ลากไปที่หัวสีส้มครับแล้วก็ลากไปที่3ขีดซ้ายบนนะครับผมนะแล้วกดปล่อยครับ กันตะเบะนะครับผมนะตะเบะนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าหน้าด้านนะครับผมนะ กดมาที่หัวสีส้มนะครับผมนะลากมาที่แขนสีเหลืองด้านซ้ายนะครับผมนะแล้วก็ลากมาที่3ขีดด้านซ้ายนะครับผมตรงกลาง นะแล้วก็กดปล่อยครับ นะจะทำท่าหน้าด้านนะครับผมนะท่านี้ นะหน้าด้าน นะครับผมนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมนะจะเป็นท่าเซลฟี่นะครับผมนะ กดมาที่3ขีดบนด้านซ้ายนะครับผมนะ แล้วก็ลากลงมาที่แขนสีเหลืองนะครับผม ด้านซ้ายนะครับผมนะแล้วก็ลากไปที่หัวสีส้มนะครับผมตรงกลาง แล้วกดปล่อยครับจะทำการเซลฟี่นะครับผมนะ นี่ทำการเซลฟี่นะครับผมนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าไม่เข้าใจนะครับผมนะท่าไม่เข้าใจนะกดมาที่มือสีชมพูนะครับผมด้านขวาแล้วก็ลากไปที่ หัวสีส้มนะครับตรงกลางกลมๆนะครับผมนะแล้วก็ลากไปที่แขนสีเหลืองนะครับผมด้านซ้ายแล้วกดปล่อยครับ ทำการไม่เข้าใจนะครับผมนะ ท่าไม่เข้าใจนะครับผมนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าจามนะครับผมนะ กดมาที่มือสีชมพูนะครับผมนะลากไปที่หัวสีส้มนะครับผมนะแล้วก็ลากไปที่3ขีดบนด้านขวานะครับผมเอ้ยไม่ใช่นี่ นี่อย่างนี้นะครับผมนะแล้วกดปล่อยครับทำการจามนะครับผมนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่า เข้ามานะครับนะท่าเข้ามาแบบท้าทายนะครับนะเข้ามาเลยนะครับผมนะกดมาที่ตัวนะครับผมลากไปที่แขนสีเหลืองด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ลากมาที่3ขีด ด้านซ้ายนะครับผมตรงกลางนะครับผมแล้วกดปล่อยครับ ทำการเข้ามานะครับผม นะ
Wow.
สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าโยนเงินนะครับผมนะ กดมาที่ ตัวครับผม แล้วก็ลากลงมาครับตรงขีดด้านล่างตัวนะครับผมแล้วก็ลากไปที่ขา ด้านขวานะครับผมสีม่วงนะครับผมแล้วก็กดปล่อย ทำการโยนเงินนะครับผมนะท่านี้สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าบิดยืดนะครับผมหรือ warm up นะครับผมนะ กดเข้ามาที่ ขาสีม่วงนะครับผมนะขาสีฟ้าน้ำเงินนะครับนะ กดเข้าไปแล้วก็ลากไปที่ตัวครับผม นะฮะแล้วก็ลากไปที่แขนสีเหลืองนะครับผมด้านซ้าย นะครับผมแล้วกดปล่อยทำการบิดนะครับ warm up นะครับนะนี่ นะครับผมนะสำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่ากำปั้นแห่งชัยชนะนะครับผมนะแบบ is นะครับผมนะนี่ ไม่ใช่อันนี้ นะครับกด3ขีดบนขวานะครับผมแล้วก็ลากลงมา ที่มือสีชมพูนะครับผมด้านขวา แล้วก็ลากลงมา ที่ขาสีน้ำเงินนะครับผม หรือสีม่วงนะครับผมแล้วก็กดปล่อยครับทำกำปั้นแห่งชัยชนะนะครับผมนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าแดบนะครับผม นะกด เข้ามาที่หัวสีส้มนะครับผมแล้วก็ลากมาที่ไม่ กดมาที่หัวสีส้มนะครับผมนะแล้วก็ลากมาที่มือสีชมพูนะครับผม นะอย่างนี้แล้วก็ลากมาที่3ขีด ด้านขวานะครับผม3ขีดด้านขวาตรงกลางนะครับผม แล้วก็ลากลงไปที่ ขาสีม่วงหรือสีน้ำเงินนะครับผมนะด้านขวานะครับผมแล้วกดปล่อย ทำการโยกโยกโยกแล้วก็แดบนะครับผมโยกแล้วก็แดบนะครับผมนะ เดี๋ยวท่านี้มันเป็นท่าอมตะนะครับคือไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต้องขยับก่อน สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าไม้ขัดฟันนะครับผมนะโยกนะฮะ นี่แบบ กดมาที่แขนสีเหลืองนะครับผม แขนสีเหลือง ด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ลากไปที่หัวสีส้มนะครับตรงกลาง แล้วก็ลากไปที่แขนขวาสีชมพูนะครับผมแล้วก็ลากมาที่ตัวครับ จะทำการนี่ครับไม้กัดฟันนะ ท่านี้ก็เป็นท่าอมตะเหมือนกันครับคือถ้าเราไม่ขยับมันก็จะเล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่ากังนัมสไตล์นะครับผมนะ กดเข้ามาที่ตัวครับผมลากลงมาข้างล่างตัวนะครับมันจะมีขีดอยู่แล้วก็ ลากออกไปทางขวานะครับนะมันจะมีขาสีม่วงๆอยู่นะครับผมแล้วก็ลากอีกครับให้ไปถึง3ขีดด้านขวานะครับผม อย่างนี้นะครับผมแล้วก็กดปล่อยครับจะกลายเป็นเต้นกังนัมสไตล์นะครับผมนะ นี่ฮะ อุปข้างน้ำใจนะ โอเคท่านี้ไม่ใช่ท่าอมตะนะครับนะเล่นแล้วก็หยุดนะครับผม สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่ามายากลนะครับผมนะท่ามายากล กดมาที่3ขีดบนด้านขวานะครับผมนะลากลงมาที่หัวสีส้มนะครับผมลากลงมาที่มือสีเหลืองนะครับผม ด้านซ้ายแล้วก็ลากมาที่ตัวครับผมแล้วก็ลากมาที่ขาสีม่วงๆฟ้าๆนะครับสีม่วงๆไอ้น้ำเงินนะครับนะแล้วกดปล่อยครับจะเป็นท่ามายากลนะครับผมนะนี่มีเวทมนต์เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลยทีเดียว นะครับผมสำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าชู2นิ้วนะครับผมนะ กดเข้ามาที่ข้างล่างตัวครับผมแล้วก็ลากขึ้นไปครับจนสุดเลยนะครับ นี่ลากมาที่ตัวแล้วก็ลากมาที่หัวนะครับสีส้มแล้วก็ ลากไปทางขวานะครับผม3ขีดบนด้านขวานะครับผมแล้วกดปล่อยครับทำการชู2นิ้วนะครับผมนะสำหรับท่านี้สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าปลาดิ้นนะครับนะผมเรียกมันว่าปลาดิ้นนะครับนะ กดมาที่ข้างล่างตัวขีดข้างล่างตัวนะครับผมแล้วก็ลากไปที่ ขานะครับขาสีเขียวด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ลากไปที่ตัวครับตรงกลางลากไปที่มือสีชมพูนะครับผมด้านขวาแล้วก็ลากไปที่หัวครับแล้วก็กดปล่อยครับ ท่านี้เป็นท่าอมตะนะครับผมจะทำการดิ้นนะครับปลาดิ้น นะครับผมนะ เป็นท่าอมตะนะครับผม สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่ารำไปด้านข้างนะครับผมนะ กดเข้ามาที่3ขีดด้านซ้ายตรงกลางนะครับผมลากไปที่ มือสีเหลืองนะครับผมด้านซ้ายแล้วก็ลากไปที่ ตัวนะครับผมลากไปที่ แขนสีชมพูนะครับผมด้านขวาแล้วก็ลากไปที่3ขีดด้านขวาครับจนสุด แบบนี้นะครับแล้วก็กดปล่อยทำการรำไปด้านข้างนะครับผมท่านี้ก็เป็นท่าอมตะเหมือนกันนะครับคือเนี่ยครับมันจะเต้นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมถ้าเราไม่เดินมันก็ไม่หายนะครับ นะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าโบกมือนะครับผมนะท่าโบกมือ เราจะต้องกด3ขีดบนด้านขวานะครับผมลากลงมา ที่ แขนชมพูนะครับผม ด้านขวาแล้วก็ลากไปที่ตรงกลางนะครับหัวสีส้มนะครับผม ลากมาที่สี เนี่ยครับสีเหลืองนะ สีเหลืองด้านซ้ายแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนเลยครับ3ขีดด้านซ้ายนะครับผมข้างบน แล้วกดปล่อยครับจะทำการโบกมือนะครับผมนะสำหรับท่านี้แล้วก็เป็นท่าอมตะด้วยนะครับผมนะ ท่าโบกมือ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับผมคือแบบ โมโหนะครับนะ กดเข้ามาที่ซ้ายบนนะครับ3ขีดซ้ายบนลากลงมาที่แขนนะครับแขนสีเหลืองนะครับผมลากลงมาที่ตัวครับผมนะแล้วก็ลากลงมาที่ขาสีน้ำเงินนะครับหรือสีม่วงนะครับผม ด้านขวานะครับผมแล้วก็ลากลงมาที่3ขีดล่างนะครับด้านขวาแล้วกดปล่อยครับ ทำการขู่นะครับผมนะขู่ อารมณ์ฉุนเฉียวนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะสำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่า running man นะครับผมนะ นี่กดมาที่ มือสีเหลืองนะครับผมนะแล้วก็ลากลงมาที่ขาสีเขียวนะครับผมลากลงมาที่ขีดใต้ตัวนะครับผมแล้วก็ลากขึ้นไปที่ ขาสีม่วงๆฟ้าๆน้ำเงินนะครับนะแล้วก็ลากขึ้นไปที่ แขนสีชมพูนะครับผม นะด้านขวาแล้วกดปล่อยครับ ทำการ running man นะครับนะ วิ่งอยู่กับที่นะครับผมนะ ท่านี้ไม่ใช่ท่าอมตะนะครับนะยืนแล้วก็เสร็จนะครับผมสำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่า4สปินนะครับผมหมุน4ครั้งแล้วก็พลิกตีลังกานะครับผมนะ กดเข้ามาที่3ขีดด้านล่างซ้ายนะครับผมลากขึ้นไปที่3ขีดสีเขียวนะครับผมลากขึ้นไปที่ ตัวนะครับผมแล้วก็ลากลงมาที่ อะไรอะขาสีม่วงๆน้ำเงินนะครับผมแล้วก็ลากลงมา3ขีดด้านขวาล่างนะครับผมแล้วกดปล่อยครับ ทำการหมุน1 2 3 4แล้วก็หมุนนะครับผมนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าเบ่งกล้ามนะครับผมนะ กดมาที่3ขีดซ้าย นะครับ3ขีดบนซ้ายนะครับผมลากลงมาที่ มือสีเหลืองนะครับผมลากลงมาที่ตัวนะครับผมนะแล้วก็ลากขึ้นไปที่มือสีชมพูนะครับผมแล้วก็ลากลงขึ้นไปที่3ขีดบนด้านขวามือนะครับผมแล้วกดปล่อย การเบ่งกล้ามนะครับนะ นี่เบ่งกล้ามนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าปืนฉีดน้ำนะครับผมนะ กดเข้ามากดมาที่ หัวนะครับผมลากไปที่ แขนสีเหลืองนะครับผมลากลงมา ที่ตัว นะครับผมแล้วก็ลากไปที่แขนสีชมพูด้านขวานะครับผมแล้วก็ลากมาที่3ขีดด้านขวานะครับผมตรงกลางนะครับผมแล้วกดปล่อย จะทำการยิงปืนฉีดน้ำนะครับผมนะ ถ้าชาร์จแล้วก็ยิงนะครับผมสำหรับท่านี้ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่ากอดนะครับผมนะท่ากอดตัวเองนะครับผมนะ ที่ อันดับแรกนะครับ คือกดมาที่หัวสีส้มนะครับผมนะลากมาที่มือสีเหลืองนะครับผมลากมาที่ตัวครับ แล้วก็ลากไปที่แขนสีชมพูนะครับ ด้านขวานะครับผมแล้วกดปล่อย นะครับ จะทำการกอดตัวเองนะครับผมนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าโยนดอกไม้นะครับผมนะกด มาที่ล่างตัวนะครับผมลากขึ้นไปถึงตัวนะครับผมแล้วก็ลากไปที่แขนสีเหลืองด้านซ้ายนะครับผม กดปล่อยครับ ทำการหยิบดอกไม้นะครับผมนะ นี่เราดมดมนะครับผมนะแล้วก็โยนนะครับผมนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมนะจะเป็นท่าจิบไวน์นะครับผมนะ กดเข้ามาที่ ซ้ายบนนะครับผมนะ3ขีดซ้ายบนนะครับนะ เราก็ลากลงมาที่มือสีเหลืองนะครับ นะแล้วก็ลากมาที่ตัวนะครับเอ้ยไม่ใช่ลากมาที่ตัวสิแล้วก็แขนสีเหลืองนะครับผมนะแล้วก็ขึ้นไป3ขีดซ้ายบนนะครับนะถึงจะเป็นท่าจิบ ไวน์นะครับผมนะไม่ได้จิบอันนี้นะยกกระดกนะ ขว้างทิ้งด้วยนะครับผมนะสำหรับท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าหมุนตัวนะครับผมนะกดมาที่ตัวนะครับผมแล้วครับผมนะแล้วก็ลากมาที่ขาสีเขียวนะครับผมนะแล้วก็ลากมาที่ ขีดใต้ตัวนะครับผมแล้วก็ลากมาที่ขาสี ผมจะเรียกว่าสีม่วงแล้วกันนะสีม่วงน้ำเงินนะครับผมแล้วกดปล่อย แล้วจะเป็นท่าหมุนตัวนะครับผมนะสำหรับท่าต่อไปนะครับผมจะเป็นท่านั่งนะครับผม กดมาที่ตัวนะครับผมแล้วก็ลากมาที่ใต้ตัวแค่นั้นแหละครับแล้วกดปล่อยทำการนั่งนะครับผมซึ่งท่านี้นะครับผมจะเป็นท่าอมตะนะครับผม นั่งเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ สำหรับท่าต่อไปนะครับผมที่เป็นท่าสุดท้ายนะครับผมนะ กดมาที่ตัวนะครับผมลากมาที่ขาสีเขียวนะครับแล้วก็ลากมาที่3ขีดล่างด้านซ้ายนะครับผมลากมาที่ ขีดด้านล่างตัวนะครับผมลากมาที่3ขีดด้านล่างขวานะครับผมลากไปที่ขาสีม่วงน้ำเงินนะครับผมแล้วกดปล่อย ขาด้านขวานะครับแล้วกดปล่อยทำการ นะครับผมนะ <laughs> ท่านี้นะเป็นท่าอมตะนะครับนะ ซึ่งผมจะเรียกมันว่าท่าแห่งความสุขแล้วกันนะเนี่ยท่านี้นะครับผมนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมนะชอบมากๆกดซับนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับนะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก hideaway.fandom.com นะครับ